สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน Hello everyone. Hello Matthew Matthew Hello สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือไก่ เครื่องในไก่อบค่ะ อันนี้คือเครื่องในไก่อบ ก็จะเป็นมีหัวใจ มีตับ แล้วก็มีกึ๋นนิดนึงค่ะ การทำก็นำไปต้มให้สะอาดนะคะ ต้มก่อนค่ะ ต้มให้สะอาดเสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ดึงพวกมันๆ ที่ว่าเป็นไขมัน ที่ว่าเป็นเส้น ที่ว่าเป็นเส้นๆ นะคะ ดึงออกค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุพรรณ สวัสดีค่ะคุณสุพรรณ ฮัลโหล แมทธิว สวัสดีค่ะคุณสุพรรณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากคุณสุพรรณค่ะ ต้มก่อนค่ะ ต้มให้สะอาดเลยค่ะ ต้มแล้วก็ล้างทีละชิ้น ดึงไขมัน ดึงที่ว่าเป็นเส้นเลือด เส้นข้างๆ ตรงตับมันจะมีเป็นเหมือนกับ เป็นกับคล้ายๆ ลูกโป่งนะคะ เราก็ดึงออกค่ะทีละอัน ดึงออกตัดออกค่ะ หัวใจก็ผ่าครึ่งค่ะ แล้วพวกกึ๋นพวกอะไร ถ้ามันมีเส้นที่ว่ามันหุ้มด้วย เครื่องในนะคะ ดึงออกล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาใส่ถาดแบบนี้ค่ะ นำมาใส่ถาดแบบนี้ แล้วก็เอาคนอร์ที่ว่าเป็นก้อนนะคะ ยีให้มันแตกแล้วก็โรยบนนี้ค่ะ โรยบนตับค่ะ ในนี้ก็จะใส่ไปสี่ก้อนค่ะ คนอร์สี่ก้อนเราก็บี้ให้มันเป็นผงค่ะ หรือว่ามีแบบผงเราก็ใส่แบบผง หรือว่าอยากปรุงแบบไหนเราก็ปรุงเลยค่ะ เราก็ใส่ข้างบน ทีนี้พอเรานำไปอบมันก็จะละลายเข้าเนื้อแบบนี้ค่ะ อันนี้อบสุกแล้วค่ะ อันนั้นที่ทำเมื่อวานค่ะ เหลือนิดนึง ข้าวกับไก่อบเมื่อวาน เมื่อวานทำ 2 กิโล วันนี้ก็ทำอีก 2 กิโลค่ะ คือมันอร่อยค่ะ มันอร่อย มันไม่มีกลิ่นคาว อร่อยมาก อันนั้นที่ทำเมื่อวานเหลือนิดนึง อันนี้ทำใหม่ค่ะ อันนี้ทำใหม่อีก 2 กิโล อันนั้นก็ 2 กิโลเมื่อวาน ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวค่ะ ข้าวนี่ก็การหุงข้าวแบบนี้มันจะไม่ทำให้หม้อไหม้นะคะ มันจะไม่ทำให้หม้อไหม้ คือเราก็หุงให้มันสุกประมาณ 90% ค่ะ หุงแบบนี้ใช่ไหมล่ะ พอมันเริ่มสุกได้ที่ 90% เราก็ไปรินน้ำออก รินน้ำออกเสร็จแล้วก็นำปิดไฟค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟก่อนแล้วก็นำหม้อไปตั้งข้างบนค่ะ มันก็จะค่อยๆ ทำให้น้ำที่เหลือในหม้อสะเด็ดค่ะ ทำให้น้ำที่เหลือในข้าวมันก็จะสะเด็ดไปค่ะ มันก็จะไม่ไหม้ค่ะ คือเราต้องปิดเตาก่อน หรือไม่ก็เปิดเบาสุดเลย เบาสุดเหมือนแบบอุ่นนะคะ มันจะไม่ไหม้หรอกค่ะ ไม่ไหม้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วค่ะ อันนี้ที่ถั่วที่ต้มเมื่อตอนกลางวันค่ะ อันนี้ทำรวมระยะเวลาในการทำก็ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ อันนี้ 5 ชั่วโมง ถั่ว คือกินไม่หมดหรอกค่ะ ก็เอาใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็น ทีนี้เราก็ตักกินวันละ 2 ทัพพีแบบนี้ คือเราจะทำอาหารหลายอย่างแล้วก็เวลาเราจะกินเราก็จะตักทุกอย่างค่ะ ตักทุกอย่างแล้วก็กินแบบหลายๆ อย่างค่ะ คือจะแต่อันนี้กินเมื่อวานหมดแล้วค่ะ หมดแล้วเมื่อวาน <laughs> คุณสุพรรณกินตับเมื่อวาน 2 กิโลนะเหลือนิดนึง ข้าวเหลือนิดนึง อันนี้หุงใหม่ หุงใหม่อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ถั่วที่ทำเมื่อตอนกลางวันค่ะ รวมระยะเวลาในนี้ก็ 5 ชั่วโมง หม้อนี้ 5 ชั่วโมง หม้อนี้ก็ยุ่งยากในการล้างค่ะ ต้มกับล้างก็ 1 ชั่วโมง นำไปอบอีกประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงค่ะ ข้าวนี่หุงแป๊บเดียว ข้าวนี่หุงประมาณ 30 นาที อันนั้นก็เหลือเมื่อวานค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณสุพรรณมาไลฟ์ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำอาหารทุกวันค่ะ ถ้าทำบางทีทำก็ทำเยอะๆ ทำหลายอย่างแล้วก็ใส่ตู้เย็นเวลาเราจะกินแล้วก็ตักทุกอย่าง ตักทุกอย่าง อย่างละนิด กินเยอะค่ะ บ้านนี้ส่วนมากจะกินอาหารเยอะค่ะ เงินหมดไปกับการกินค่ะ การกินอย่างเดียวเลย ซื้อมาทำกินเองค่ะ อันนี้ก็ไม่แพงหรอกค่ะ อันนี้กิโลละประมาณ 4 ยูโร หม้อนี้ประมาณ 4 ยูโรต่อกิโลค่ะ ตับอันนี้ 4 ยูโร ไม่แพง อันนี้ก็ 12 ยูโรต่อกิโล ข้าวนี่ก็ประมาณถุงหนึ่งกิโลหนึ่งก็ประมาณ 3 ยูโรกว่าค่ะ อันนี้คือข้าวอเมริกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณสุพันธ์ลงก่อน ขอบคุณค่ะ คุณสุพันธ์คนสวย คุณสุพันธ์คนสวยที่สุดในโลก <laughs> ได้เงินแล้วปากหวานแม่ใหญ่พลอย <laughs> ยายพลอยได้ทิปแล้วก็ปากหวาน มาเปย์หนูหน่อย เปย์หนูหน่อย <laughs> หนูอยากได้สายเปย์ <laughs> หนูอยากได้สายเปย์เยอะๆ เปย์หนูหน่อยค่ะ หนูน่ารัก <laughs> อ่ะอันนี้ก็ตับค่ะ ตับ ตับอบสุกแล้ว ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ สะอาดกริบเลย ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ สะอาดเรียบร้อย แค่ดึงเส้นดึงไขมันออกนี่ก็1 ชั่วโมงแล้วค่ะ ต้มกับล้างเนี่ย1 ชั่วโมงครึ่ง ไว้ใจในเรื่องความสะอาดค่ะยายพลอย ยายพลอยเป็นคนเรื่องมากค่ะ ก็เลยไม่มีสามีค่ะ อยากได้สามีแบบ อยากได้สามีสายเปย์ค่ะ อยากได้สามีสายเปย์ สะอาดกริบ เรียบร้อย หาบ่ได้ก็เลยบ่มีนำเขา แต่ว่าลูกหลายอยู่ <laughs> ลูกหลาย ไม่มีสามีก็เอาลูกมาเลี้ยงค่ะ มีลูกเยอะ อ่ะ อันนี้ถั่วค่ะ ถั่ว บ่ได้ตั้งกล้องเด้อ ข้อยเมื่อย อันนี้ถั่วค่ะ ถั่วที่ต้มเมื่อตอนกลางวัน อันนี้ 5 ชั่วโมง อันนี้ครึ่งชั่วโมง อันนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ขอบคุณค่ะ คุณสุพรรณ ถ้าพ้อสายเปย์อยู่หม่องใดบอกไปหาแม่ใหญ่พลอยแหน่เด้อ ว่าซั่น <laughs> โอ้ย ข้อยก็ป่วงไปตามประสานั่นล่ะ ถือสาข้อยเด้อ ผู้ใดก็ได้ ยายพลอยบ่มีสามี มีแต่ลูก ลูกหลาย ลูกหลายกินเยอะ บ่มีผู้ใดเขาเอาไปเลี้ยง บ่มีผู้ใดเขามาเปย์ข้อยดอก ข้อยกินหลาย กินเยอะ ลูกก็เยอะ ลูกก็หลาย ลูกก็กินวันละสามมื้อ อ้วนตุ๊ปุเลย <laughs> ลงก่อนคุณสุพันธ์ ขอบคุณค่ะ 10 นาที 10 นาที 11 นาที ขอบคุณค่ะ คุณสุพันธ์ ขอให้ได้เป็นมหาเศรษฐีนี ขอให้กิจการรุ่งเรือง เป็นมหาเศรษฐีนี ขอให้เจริญ เจริญ เจริญ ต่อไปก็ซื้อเอาทั้งตึกเลยนะ คอนโดนั้นน่ะ <laughs> ซื้อไว้ ซื้อไว้เด้อ ข้อยสิพาลูกข้อยไปอยู่ ซื้อไว้เด้อ ต่อไปก็ให้เป็นมหาเศรษฐีนีค่ะ ต่อไปก็ซื้อเอาทั้งตึกเลยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thank you Matthew. Thank you คุณสุพรรณ แมทธิว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย